สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อยมาทานข้าวเนาะ อ่า มาฝังเข็มนะคะ ฝังเข็มที่ อ่า ศูนย์วัดยานนะคะ ที่วัดยานนาวานะคะ ตรงข้างหน้านะคะ ก็จะมีศูนย์แพทย์นะคะ ของกรมวชิรญาณนะคะ อ่า เป็นของ อ่า สม อ่า ของในหลวงนะคะ รัชกาลที่สิบนะคะ สร้างเอาไว้นะ ทำเอาไว้ให้ อ่า เป็นสถานที่ที่คอย อ่า นวดบำบัดนะคะ ตรงนั้นจะมีนวดแผนไทย แล้วก็มี อ่า ฝังเข็มนะคะ เป็นแพทย์แผนจีนนะคะ ตรงนั้นจะมีกัวซานะคะ มีดมยาเนาะ มีให้ยาพ่นยาอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็มีข้าง ข้างบนนะคะ ก็จะมีนวดประคบเนาะ อ่า พี่อ้อยก็ ช่วงหลังนี้ก็ฝังเข็มอย่างเดียวเนาะ ตอนนี้ไม่ได้นวดนะคะ วันนี้ก็เสร็จแล้ว ลูกก็พามาทานข้าว ดูบรรยากาศในร้านนะคะ วันนี้ไม่มีคนเลย วันนั้นยังมีบ้างนะคะ วันนี้เงียบเนาะ แล้วก็วันนั้นก็ไรเดอร์เยอะนะคะ วันนี้ ไรเดอร์ ไม่มีนะคะ น่าจะเลยเวลาอาหารเนาะ แต่เป็นเวลาของเรา <laughs> นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าพี่อ้อยสั่งอะไรไปนะคะ อาหารแต่ละเมนูที่นี่น่าทานนะคะ น่าทานมากๆ แล้วร้านเขาสะอาดนะคะ สะอาดน่านั่ง แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ ดูบรรยากาศในร้าน คนน้อยๆก็โอเคนะคะ จะเราจะสบายใจเนาะ ที่ไม่นั่ง ไม่ต้องไปนั่งแบบ คนเยอะๆ แล้วก็เปิดแมสทานข้าวเนาะ ประมาณอย่างนี้เราสบายใจกว่านะคะ อาหารที่นี่นะคะ ราคา หนึ่งจานนะคะ เก้าสิบเก้าบาทเนาะ น้ำดื่มฟรีนะคะ น้ำดื่มฟรีหนึ่งขวด เดี๋ยวรอดูอาหารเนาะว่าของพี่อ้อยสั่งเป็นอะไรไปเนาะ น่าทานแค่ไหนนะคะ นี่นะคะ ของจานนี้ของลูกชายนะคะ แกงกะหรี่ญี่ปุ่นเทมปุระนะคะ ก็จะมีเนี่ยพวกผักชุบแป้งทอดต่างๆเนาะ แล้วก็เป็นน้ำแกงกะหรี่นะคะ มาดูของพี่อ้อย ตรงนี้นะคะ ก็จะมีน้ำให้นะคะ คนละหนึ่งขวดเนาะ ของพี่อ้อยสั่ง ผัดขี้เมา <laughs> ผัดขี้เมาเส้นใหญ่นะ น่าทานไหมคะ น่าทานเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเนาะ พี่อ้อยฝากช่องหลานชายด้วยนะคะ ช่องน้องซีนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องพี่อ้อยนะคะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ